สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoBang Review ช่องรีวิวรถยนต์ที่แรงที่สุดในไทยนะครับ วันนี้ผมมีอะไรที่บ้าพลังมากๆมาพูดคุยกันเพราะผมกำลังจะพาทุกคนไปดูรถกระบะในฝันที่ผมคิดขึ้นมาเองทั้งหมดเลย นั่นคือ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Dravix Rito ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่คือเนื้อหาที่เป็นจินตนาการล้วนๆนะครับไม่ใช่รถจริงที่ BYD ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอะไรทั้งนั้น เป็นไอเดียของผมเองที่อยากเห็น BYD ทำกระบะระดับ Ultra สุดขั้วแบบนี้ชูไลมาให้โลกตะลึง ถ้าคุณกำลังมองหากระบะไฟฟ้าที่แรงกว่า Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning แรงกว่า Rivian อาร์ หนึ่ง ที แรงกว่า Tesla Cybertruck และหรูหรากว่า Ram หนึ่งพันห้าร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ อีกนะครับวิดีโอนี้คือคำตอบของคุณเลย ลองนึกภาพตามผมสิครับคุณกำลังยืนอยู่หน้าบ้านแล้วมีกระบะคันหนึ่งค่อยๆขับเข้ามาใน driveway ตัวรถใหญ่โตบึกบึนยาวกว่า ห้าจุดแปด เมตร กว้างเกือบ สองจุดหนึ่ง เมตร สูง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่เป็นเส้นบางเฉียบตัดกับกระจังหน้าขนาดยักษ์ที่ปิดทึบเพราะมันเป็นรถไฟฟ้าล้วนๆ แต่มีลายกราฟิกแบบ Dragon Face เวอร์ชันอัปเกรดสุดโหดโลโก้ BYD เรืองแสงได้สีตามใจชอบตัวรถเป็นสีเทา matte ผสมคาร์บอนไฟเบอร์แท้ล้อแม็ก ยี่สิบสี่ นิ้วหุ้มยางออฟโรด สามสิบห้า นิ้วแล้วจู่ๆประตูก็เปิดแบบ Suicide Door ไม่มีเสา B กลางแล้วที่นั่งคนขับก็หมุนออกมาต้อนรับคุณเหมือนรถคอนเซปต์ในหนัง SCI FI คุณจะรู้สึกยังไง นั่นแหละครับคือ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Dravix Rito ที่ผมฝันอยากให้มันเกิดขึ้นจริง เอาล่ะครับก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดแบบละเอียดยิบ ผมขอเตือนอีกรอบนะครับว่านี่คือคอนเทนต์สมมุติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ BYD ยังไม่มีแผนประกาศรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการอะไรทั้งนั้น เป็นเพียงไอเดียของผมคนหนึ่งที่คลั่งไคล้ BYD และอยากเห็นแบรนด์จีนขึ้นมาเป็นเจ้าโลกกระบะไฟฟ้าบ้าง ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อน เพราะนี่คือจุดที่ทำให้ผมตื่นเต้นที่สุด ตัวรถออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจมาจาก BYD Shark ที่เป็น พี เอช อี วี แต่ผมอัปเกรดให้มันเป็น Full Electric แบบไม่ต้องมีเครื่องยนต์สันดาปแรงเชาเลยแม้แต่ตัวเดียว ด้านหน้าครับกระจังหน้าแบบปิดทึบขนาดมหึมามีกล้อง LiDAR ฝังอยู่ในโลโก้ BYD ตรงกลางไฟหน้าเป็นแบบ Cyber Matrix แอล อี ดี ที่สามารถฉายแสงเป็นลายมังกรได้ตอนเปิดรถ กันชนหน้าทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แท้ มีวิน ไฟฟ้าในตัวแรงดึง สิบ ตันซ่อนอยู่ฝากระโปรงมีช่องระบายอากาศแบบ Active Aero ที่เปิดปิดตามความเร็วรถ ด้านข้างครับเส้นสายคมกริบแบบ Blade Design ของ BYD แต่เพิ่มความดุดันด้วยซุ้มล้อที่โป่งออกมา สิบห้า เซนติเมตรหุ้มด้วยคาร์บอนเคฟลาร์มือจับประตูแบบแฟลตแต่เป็นระบบสัมผัสเปิดได้ด้วย fingerprint ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วออกแบบพิเศษโดย BYD Performance Division ลายกังหัน ห้า ก้านหุ้มยาง Michelin Pilot Sport All Season Off Road ขนาด สามสิบห้า เอ็กซ์ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสี่ ยางหนาพิเศษสำหรับลุยหนักประตูหน้าเปิดแบบปกติแต่ประตูหลังเปิดแบบ Suicide Door หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไม่มีเสาบีทำให้ขึ้นลงสะดวกสุดๆ และโชว์ภายในได้เต็มตา มาที่ท้ายรถครับฝาท้ายเป็นแบบ Power Tailgate ที่เปิดปิดด้วยเสียงหรือแอปมือถือ ไฟท้ายเป็นแบบ Full Width แอล อี ดี ที่เชื่อมกันด้วยแถบแสงยาวตลอดคัน เวลาเบรกจะวิ่งเป็นลายมังกรจากซ้ายไปขวา กันชนหลังมีบันไดไฟฟ้าซ่อนอยู่สำหรับปีนขึ้นกระบะ และมี Power Outlet สองร้อยยี่สิบ วี ห้าสิบ เอ สำหรับต่อเครื่องมือช่างหรือปาร์ตี้แคมปิ้งได้สบายๆ ใต้ท้ายรถยังมี Diff Locker ไฟฟ้า สาม ชุดสำหรับ Front Mid Rear เพื่อการลุยที่เหนือชั้น ขนาดตัวรถครับยาว ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง สองพันแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สามพันหกร้อย มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถปรับได้ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ด้วยระบบ Disas X Intelligent Air Suspension ที่อัปเกรดจากยางหวาง ยู แปด สามารถยกตัวรถสูงสุด ยี่สิบ เซนติเมตร ใน ศูนย์จุดห้า วินาที และยังมีโหมด Tank Turn และ Crab Walk เหมือน Cybertruck แต่ทำได้นุ่มนวลกว่าเพราะระบบ Disas สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้สูงสุด หนึ่ง เมตร เรามาพูดถึงสมรรถนะกันบ้างครับนี่คือส่วนที่ผมกรี๊ดหนักมากเพราะผมตั้งใจให้ Ultra Dravix Rito เป็นกระบะไฟฟ้าที่แรงที่สุดในโลก ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัว Quad Motor System ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า แรงบิดมหาศาล สองพันห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใน สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น เร็วพอๆกับซุปเปอร์คาร์เลยครับ top speed ล็อกไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่ถ้าปลดล็อกจะวิ่งได้เกิน สามร้อย แน่นอน แบตเตอรี่ครับใช้ Blade Battery Generation สาม ขนาดมหึมา สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี มากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็วแบบเมกะวัตต์ charging หนึ่งพัน กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ แปด นาทีเท่านั้น ลองนึกภาพสิครับขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แค่ชาร์จครั้งเดียวสบายๆ หรือถ้าลุยออฟโรดก็ยังเหลือพลังงานเยอะมาก ระบบขับเคลื่อนเป็น อี ซี ดับเบิลยู ดี แบบ Intelligent Torque Vectoring สามารถกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละล้อได้แบบเรียลไทม์ มีโหมดขับขี่ถึง สิบสอง โหมดเช่น Snow Mud Rock Sand Maya Drift Launch Control Tank Turn Crab Walk Jump Mode Dance Mode และโหมดพิเศษที่ผมคิดชื่อว่า Dragon Mode ที่จะทำให้รถยกตัวสูงสุดแล้วหมุนรอบตัวเองพร้อมพ่นไฟจากท่อไอเสียปลอมเพื่อความเท่ ภายในห้องโดยสารครับนี่คือจุดที่ผมบอกได้เลยว่าหรูหรากว่า Range Rover และเท่กว่า Cybertruck มากใช้หนัง Nappa แท้ผสม Alcantara และคาร์บอนไฟเบอร์แท้ทั่วคันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ยี่สิบสี่ ทิศทางพร้อมระบบนวดการระบายอากาศความร้อนและยังหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพื่อคุยกับคนด้านหลังเบาะหลังเป็น captain seat สองตอนแยกกันปรับเอนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา มีจอส่วนตัวและโต๊ะทำงานไฟฟ้า หน้าปัดเป็นจอ Karman ขนาด ห้าสิบ นิ้วแบบต่อเนื่องจากซ้ายไปขวารองรับ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด แปดสิบ นิ้วฉายบนกระจกหน้าจอกลางเป็นแบบหมุนได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเหมือนใน BYD แต่เพิ่ม เอ ไอ Assistant ที่ผมตั้งชื่อว่า Daddy Dragon สามารถคุยภาษาไทยได้เต็มรูปแบบ สั่งงานด้วยเสียงหรือท่าทางมีกล้องจับใบหน้าเพื่อปรับทุกอย่างให้เหมาะกับคนขับโดยอัตโนมัติ ระบบเสียงครับใช้ลำโพง Dynaudio สามสิบสอง ตัวกำลังขับ สามพัน วัตต์มีซับวูเฟอร์คู่ใต้เบาะหลังสั่นสะเทือนได้เหมือนนั่งคอนเสิร์ต มีโหมดคาราโอเกะพร้อมไมค์คู่และไฟดิสโก้ในเพดาน หลังคาเป็น panoramic glass ขนาด สาม ตารางเมตร ปรับความทึบแสงได้ด้วยไฟฟ้าและยังเปิดเป็นซันรูฟได้ทั้งบาน พื้นที่กระบะท้ายครับยาว หนึ่งจุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดหก เมตร ลึก ศูนย์จุดหก เมตร รับน้ำหนักได้ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม ลากจูงได้ ห้าพัน กิโลกรัม มี Power Tonneau Cover แบบแข็งที่เปิดปิดไฟฟ้า และยังมีfrunk ด้านหน้าขนาด สี่ร้อย ลิตรสำหรับเก็บของหรือ charger มี วี สอง แอล วี สอง วี วี สอง จี รองรับสูงสุด ห้าสิบ กิโลวัตต์ สามารถจ่ายไฟให้บ้านทั้งหลังได้นาน สาม วัน ระบบความปลอดภัยครับเต็มสูบเลยใช้ God's Eye Pilot สามร้อย ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ สี่ มีเรดาร์ สี่ ตัวเรดาร์ สิบสอง ตัวกล้อง สิบห้า ตัวสามารถขับเองได้ทุกสภาพถนนแม้ในป่าหรือทะเลทราย มีโหมด Off-Road Autonomous ที่รถจะลุยเองโดยที่คุณนั่งกินกาแฟได้เลย มีถุงลมนิรภัย สิบสอง ใบโครงสร้าง ตัวถังใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงผสมคาร์บอนไฟเบอร์ ทนการชนได้สูงมาก ราคาค่าตัวที่ผมคาดการไว้นะครับ ถ้า BYD ทำจริงผมว่าต้องเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปสุดที่ผมเรียกว่า Founder Edition อาจจะทะลุ เก้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ให้มานี่คือคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะมันไม่ใช่แค่กระบะแต่มันคือยานอวกาศที่ลุยได้ทุกที่ สรุปเลยนะครับ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Dravix Rito ในจินตนาการของผมคือกระบะไฟฟ้าที่จะเปลี่ยนโลกยานยนต์ไปตลอดกาล มันแรงมันหรูมันลุยได้มันฉลาดและที่สำคัญคือมันเป็นไปได้ด้วยเทคโนโลยีของ BYD ในปัจจุบันถ้า BYD ทำออกมาจริงเมื่อไหร่ผมรับประกันเลยว่า Ford จี เอ็ม Rivian Tesla จะร้องไห้กันระนาวแน่นอน ถ้าคุณชอบไอเดียนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง AutoBang Review ไว้เลยนะครับ แล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณอยากให้ BYD ทำรถรุ่นไหนอีก หรืออยากให้ผมจินตนาการรถอะไรต่อ ผมจะเอามาทำวิดีโอให้ดูแน่นอนครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ